สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้าง จะมีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะคลิกเข้ามาในวันไหนจะมีผลในวันนั้น มีไพ่เลือก 3 กองนะคะ หมายเลข 1 2 แล้วก็ 3 เลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตา ดึงดูดความรู้สึกเรามากที่สุด ให้ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษบ้าง โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้าง Diving for light ความหมายคือไม่ว่าณตอนนี้คุณจะกำลังประสบกับปัญหาอะไรอยู่ ขอให้คุณอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้บ้าง อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกว่าด้วยการที่ฉันเนี่ยกำลังประสบกับปัญหาอยู่ ฉันไม่ควรจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขหรอก อย่าพูดตัวเองอย่างนั้นเด็ดขาด เพราะยิ่งคุณจมอยู่กับปัญหามากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะไม่สามารถจูนตัวเองเข้ากับหนทางการแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นดึงตัวเองมาจากปัญหานี้ซะ Let love grow ความหมายคือถ้าคุณเนี่ยปลูกความรักในใจของตัวเองให้มันเติบโตซะก่อน ความรักนั้นของคุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่มันดีขึ้นหรือหนทางแก้ปัญหาให้กับสิ่งที่คุณประสบอยู่ได้ ดึงตัวเองมาจากสถานการณ์ซะ บอกกับตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันเนี่ยเป็นแค่เพียงจุดเล็กๆในชีวิตของฉันเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่แสดงถึงคุณค่าของชีวิตของฉันทั้งหมด เพราะฉะนั้นฉันไม่จำเป็นเลยที่ต้องจมอยู่กับความทุกข์You know what to do ความหมายคือหนึ่งคุณเนี่ยอาจจะรู้ดีอยู่แล้วคุณควรจะทำไงกับสถานการณ์นี้ เพราะฉะนั้นเดินหน้าไปทำซะ หรือ2คือถ้าคุณเนี่ยหันกลับมาทำให้ตัวเองมีความสุขได้ ดึงตัวเองมาจากสถานการณ์นี้ได้ คุณจะค้นพบตัวเองว่า step ถัดไปคุณควรจะทำอะไร เพราะคุณเนี่ยไม่ถูกบล็อกเอาไว้ด้วยความคิดสับสนในหัวหรือความรู้สึกที่คุณเนี่ยไม่อนุญาตให้ตัวเองออกมาเจอความสุขได้นะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการดึงตัวเองขึ้นมาจากความทุกข์ให้ได้ซะก่อน หันกลับไปทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขให้ได้บ้างไม่ว่าจะในเรื่องไหนก็ตาม แล้วสิ่งนั้นจะช่วยทำให้คุณสามารถถูกชักนำไปจนพบหนทางแก้ปัญหาได้ แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับหนทางแก้ปัญหาของคุณเลยก็ตาม ในสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องหมายเลข2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างDream a beautiful dream ไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไร ขอให้คุณกล้าพอที่จะฝันถึงมันเอาไว้ โมเสกไพ่นี้พูดถึงเรื่องการที่เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว ขอให้คุณ enjoy กับระหว่างทาง อย่าไปหมกมุ่นกับเป้าหมายมากนัก เพราะระหว่างทางที่คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวอะไรก็ตามที่เข้ามาชีวิตของคุณเนี่ย มันอาจจะดีกับคุณในระยะยาวมากกว่าการบรรลุเป้าหมายก็ได้ เพราะฉะนั้นมีความสุขกับทุกเส้นทางที่คุณเดินไปYou have got time คุณมีเวลาความหมายคือคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องหมกมุ่นในเรื่องการบรรลุเป้าหมายมากนักหรอก เพราะมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อบรรลุเป้าหมายแล้วก็ตายจากไป เราเนี่ยเกิดมาเพื่อเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆระหว่างทางของเรา ซึ่งนั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ไม่ใช่การที่คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างให้มันเสร็จสิ้นซะก่อนคุณถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขและมีคุณค่าได้ หยุดสร้าง limit นั้นให้กับตัวเองซะแล้วก็เดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขแล้วก็ enjoy ระหว่างทางของคุณนั่นสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องหมายเลข3นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าวันนี้ Spirit Guide ของคุณมีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้าง Secretful ความหมายคือเป็นตัวของตัวเองซะ ไม่ต้องไปกังวลว่าการที่คุณเป็นตัวของคุณ คนอื่นจะคิดว่าคุณไม่เป็นไปตามมาตรฐานของเขายังไง หยุดความคิดนั้นหยุดห้ามตัวเองไว้จากการเป็นตัวของคุณเอง เพราะคนอื่นไม่สามารถจะรู้จักคุณได้ดีเท่าตัวของคุณเองแล้ว เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด Perfect acceptance ไหมเนี่ย ยอมรับตัวเองที่ตัวเองเป็น ไม่ต้องเอามาตรฐานของคนอื่นมากำหนดคุณค่าของเรา เพราะคุณเนี่ยเป็นแค่คุณคนเดียวหนึ่งเดียวที่มีในโลกเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าให้มาตรฐานของคนอื่นมาทำให้คุณไม่สามารถจะเป็นตัวคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดYou might not know now but you will ความหมายคือณตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าการที่คุณเป็นตัวของตัวเองจะส่งผลดียังไงให้กับคุณในอนาคต แต่ขอให้คุณยืนหยัดเพื่อทำสิ่งนี้ไปก่อน เพราะยังไงซะผลดีเนี่ยจะตอบแทนกลับคืนมาแน่นอน คือการที่คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ในทิศทางที่เป็นตัวของคุณเอง ไม่ใช่การที่คุณเนี่ยไปวิ่งไล่ตามทำให้ตัวเองเป็นไปตามมาตรฐานของคนอื่น เพราะสิ่งนั้นไม่ใช่ชีวิตที่คุณควรจะอนุญาตให้ตัวเองเป็นนั่นสิ่งที่ไพ่จะบอกโอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์คอมเมนต์ Subscribe นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย